นะครับ จากโพสต์เนาะพี่น้อง จากโพสต์ที่บอกว่าเด็กร้านมานิดที่บอกผมว่าผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แล้วก็ไล่พนักงานออกนะครับ เด็กเสิร์ฟพี่น้อง วันหยุด วันหยุดหรือเปล่า วันหยุดมันบอกมันไปเที่ยวต่อหรือจังใด วันหยุดมันแน่ๆเลย ต้องเป็นวันหยุดมัน วันที่มันมาทำงาน น่าจะ2 วันที่แล้ว เด็กที่ร้านมานิดนะครับผมพี่น้อง มื้อวันหยุดไปมีเรื่องทะเลาะวิวาท ที่เพจเจ๊มอยเอาไปลงกันนะเป็นคลิป ผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่ มื้อวานเนี่ย ผมก็ยังเห็นมันอยู่ร้านอยู่เด้ แต่มันเป็นซึมๆ มีมอดวานอ่ะ อันนี้ไม่รู้เรื่องน้องไม่รู้เรื่องเด็กที่ร้านมานิดพี่น้อง มีคลิปในเพจเจ๊มอย ไปทะเลาะวิวาท ไปทะเลาะวิวาทพี่น้อง เขาแท็กมาให้ผมเบิง ผมก็เบิงบ่รู้ดอก แต่มี ผมก็เลยตัดสินใจโทรไปถามมันว่า เมื่อคืนหรือวันไหนมึงได้ไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า มันก็เลยยอมรับ มันก็เลยยอมรับพี่น้อง หวัดดีครับ หวัดดีครับทุกคน
พนักงานร้านเหรอครับ
ใช่
สองคนนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ในยูนิฟอร์มร้าน แล้วก็เหตุไม่ได้เกิดที่ร้านของเรานะครับ
เหตุไม่ได้เกิดอยู่ร้านพี่น้อง วันหยุด วันหยุดมัน คือต่อให้มันมาทำงานแล้วมันเลิกงานไป เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเฮ็ดอีหยังในสิ่งที่บ่ดีบ่
เพราะมันหมดเวลาการทำงานของร้านเราแล้ว
เนาะ ผมก็จะควบคุมได้เฉพาะในเวลางาน
ใช่
แต่ผมก็จะสอน ผมจะสอนเด็กหน่อย ผมมาจำว่า ให้พวกมึงจำไว้ว่ามึงมาที่นี่อ่ะ มึงมาหาเงิน เพื่อปากท้องของคนอยู่ข้างหลัง ถ้ามึงคิดว่าที่เนี่ยเป็นที่สร้างเงินให้มึง เป็นครอบครัวมึง ฉะนั้นอ่ะ มึงต้องใส่ใจ มึงต้องโน่นนี่นั่น ไม่เคยสอนให้เด็กเป็นอันธพาลเลย เพราะเราก็ไม่ชอบ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ แค่พนักงานข่อยโพสต์ว่ากันข่อยก็ไล่ออกพี่น้อง นับประสาหยังไปมีเรื่องทะเลาะวิวาท ผมได้ตักเตือนแล้วก็ไล่ออกไปแล้วนะครับ